อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวร้านแฮมเบอร์เกอร์กัน อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์แขก เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่อันนี้ชื่อร้าน Nail Star นะครับ Nail Star คล้ายๆ เคนตักกี้บ้านเรา นี่ มีพิซซ่า ไอติมสิบแฮม มีสปาเกตตี้ด้วยครับ อาหารอิตาลีสิบสองแฮม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคล้ายๆ เค เอฟ ซี หรือเปล่า นี่อันนี้มี Family Meal สี่แปดแฮม Dinner Meal เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านก็เป็นพวกน้ำต่างๆนะครับ ราคาสิบแฮมแปดแฮม นี่เมื่อกี้ผมสั่งอันนี้ไป สั่ง Classic Zinger Classic Zinger นี่สิบสองแฮมเองร้อยยี่สิบบาทไทย โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย มีด้วย มี chicken ครับ มี chicken ครับ มี chicken basket เราได้ดูบรรยากาศร้านนะ นี่บรรยากาศร้าน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าดีกว่า อันนี้เป็นร้านนะครับ Nail Star Nail Star มีแฮมเบอร์เกอร์ น่ากินอยู่ นี่มีบรรยากาศร้านที่ผมนั่ง มีไก่นะครับ ไก่นั่น ไก่แปดดาว ห้าดาวไม่พอต้องแปดดาวเพราะมันร้อนมาก นี่อันนี้ถ้าเรามองห่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ร้าน บรรยากาศน่ากินท่านเพื่อนแวะผ่านมาแถวไอ้ถนนแถวโกซุก็แวะมาทานได้ น้ำผลไม้ที่นี่แนะนำน้ำกล้วยอร่อยมากครับ banana juice น้ำกีวีก็อร่อย โอเคครับสำหรับร้านนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ถ้าแวะมาก็อย่าลืม โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม กับผมเจฟูมูลแล้วก็โอลังสิตเที่ยวพวกผมครับมันทุกช็อต นี่มีกลุ่มเพื่อนๆ ชาวผิวดำกินกันอยู่